ครับสวัสดีครับผมนายสุภาพสาคุณเนาะครับเป็น เจ้าของศูนย์เครือข่ายศพก.โกสุมพิสัยเนาะครับ ครับผมได้พื้นที่ของผมมีอยู่10 ไร่เนาะครับผมได้ทำการเกษตรเนาะครับแต่ก่อนนี่ผมจะเป็นปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปลูกมันกะปลูกแตะมันครับขายมันได้เราก็เอา ไปซื้อปุ๋ยซื้อนั่นก็เมิดไปครับต่อมาผมก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงแต่วัวแหละครับ บัดนี้พอดีปี54มีการอบรมเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับผมก็เลยไป อบรมแล้วก็เลยได้ ความรู้เนาะครับ ด้านปุ๋ยเนาะครับด้านปลูกพืชปลูกแล้วมาผมก็เลยมาปรับปรุงของผมฐานเรียนรู้ในศูนย์ของผมเนาะครับที่เขาได้เฮ็ดเนาะครับก็สิมีการเฮ็ดทำปุ๋ยหมักเนาะครับ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพแล้วครับปุ๋ยชีวภาพเนาะครับเขาก็จะมีฐานเรียนรู้เรื่องการประมงก็จะมีการเลี้ยงกบเนาะครับเลี้ยงกบเลี้ยง ปลาเนาะครับ ฐานเรียนรู้เรื่อง ปศุสัตว์เนาะครับเขาก็สิมีการทำอาหารสัตว์ใส่เองเนาะครับพอลดต้นทุนเนาะครับเขาก็สิ ทำด้วยมันเส้นเนาะครับมันเส้นใบมันแล้วก็สิ มีข้าวโพดเนาะครับข้าวโพดบด หลายๆอย่างกากถั่วเหลืองเนาะครับเขาก็สิ ได้มีการทำใส่เองแล้วก็เขาก็สิใส่จำหน่ายนำเนาะครับ แล้วก็ฐานเรียนรู้เรื่อง แปรรูปเนาะครับเช่นเขาแปรรูปกล้วยเนาะครับกล้วยตากเพราะว่าเขามีโรงอบเนาะครับโรงอบพลังแสงอาทิตย์เนาะครับ แล้วก็เขาเป็นกลุ่มสมุนไพรเนาะครับสมุนไพรเขาก็สิ มีกะเอาตากกระเจี๊ยบเนาะครับอบกระเจี๊ยบแล้วก็อบ ขมิ้นชันเนาะครับหรือมะตูมเนาะครับเป็นต้นเนาะครับ ด้าน พืชเนาะครับด้านผักพืชผักนี่เขาก็สิมีการเพาะชำเนาะครับขยายเนาะครับหรือขยายพันธุ์มะนาวเนาะครับ อยู่ในพื้นที่ของ10 ไร่ของผมเนาะครับรายได้เนาะครับที่ผมสร้างรายได้ให้ผมเนาะครับรายวันรายเดือนรายปีเนาะครับ รายวันก็เป็นพืชผักสวนครัวเนาะครับที่เก็บได้ตลอด ทุกมื้อเนาะครับ รายเดือนก็จะเป็นมะนาวเนาะครับ เป็นมะนาวเป็น ถั่วเนาะครับถั่วข้าวโพดเนาะครับไปเนาะครับ ราย ปีก็เป็นเลี้ยงวัวเนาะครับก็เป็นวัวเป็นไก่เป็นนั่นแหละครับก็อยู่ผสมผสานกันเนาะครับมันสิมีรายปีรายเดือนเนาะครับจังไม้ ผลเนาะครับไม้ผลก็สิเป็นรายปีเนาะครับ ไม้ยืนต้นนี่ครับยืนต้นก็จะเป็นไม้ไทรไม้สอยของเฮานี่ก็สิได้เอามา ตัดมาเฮ็ดถ่านเนาะครับเผาถ่านขายหรือมา สร้างบ้านเนาะครับครับไม้ผลในแปลงเนาะครับเป็น เช่นเนาะครับมะนาวมะม่วงเนาะครับมะพร้าวเนาะครับแล้วก็สิหมากเพกาหรือหมากลิ้นฟ้าครับกล้วยเนาะครับเสริมด้วยกล้วยพอดีเฮาก็มี โรงอบเนาะครับโรงอบจากพลังแสงอาทิตย์ครับเฮาได้ มาจากศพก.นะครับเฮาก็ได้มีการเฮ็ดกล้วยตากกล้วยหยังผสมกันเนาะครับแล้วก็ ด้านปศุสัตว์เฮาก็สิได้มีทำเชียงเฮ็ดอาหารสัตว์พอดีเนาะครับเฮาก็ได้มีกลุ่มเนาะครับ กลุ่มมันแปลงใหญ่เนาะครับ จำนวนสมาชิกก็สิมีอยู่40รายเนาะครับพื้นที่330ไร่เนาะครับเฮาก็สิมีการเฮ็ด แปรรูปเฮ็ดมันเส้นเนาะครับมันเส้นคือมันแห้งครับที่จำหน่ายเนาะครับจำหน่ายอยู่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์เชียงยืนเนาะครับแล้วก็นอกจากนั้นเฮาก็สิได้มีการทำอาหารสัตว์ให้วัวเนาะครับเฮาก็สิ แปรรูปมาเฮ็ดอาหารสัตว์เป็นใบก็บ่ถิ่มเนาะครับเป็นต้นมันก็บ่ถิ่มแล้วก็ เฮาก็สิได้เฮ็ดมาเป็นอาหารสัตว์เนาะครับอาหารข้นให้วัวเฮาเนาะครับอยู่ในศูนย์เฮานี่ก็สิได้ลดต้นทุนเนาะครับ ลดรายจ่ายเนาะครับเพิ่มรายได้ครับด้านอาสานี่ผมก็สิเป็นอกม.นะครับอาสาเกษตรแล้วก็สิเป็นหมอดินเนาะครับหมอดินก็สิเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะครับแล้วก็สิ เป็นอสม.นะครับด้าน อาสานี่ก็เป็นแทบทุกหน่วยงานแล้วครับเพราะว่าผมก็สิทำงานภาคีร่วมกับทุกหน่วยงานเนาะครับ ด้านชุมชนผมก็สิได้ไปพา พี่น้องเนาะครับปลูกพืชปลูกผักแล้วก็พาเฮ็ดน้ำหมักเนาะครับเป็นวิทยากรให้เพิ่นเนาะครับ กิจกรรมของโรงเรียนเนาะครับก็สิพาเด็กน้อยเนาะครับพาเด็กน้อยเฮ็ดปุ๋ยหมักชีวภาพเนาะครับแล้วพาปลูกต้นไม้เนาะครับ กิจกรรมกับทางตำบลเนาะครับก็สิ เป็นวิทยากรเนาะครับวิทยากรที่ไปให้ความรู้เกี่ยวกับ การปลูกพืชปลูกผักหรือทำปุ๋ยหมักเนาะครับพอดีผมก็ได้เป็นวิทยากรด้านเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับหลายๆหน่วยงานหลายๆตำบลที่คือ ต่างจังหวัดเนาะครับเพิ่นมาเอาไปเป็นวิทยากรเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ มีหน่วยงานเนาะครับหลายหน่วยงานอาทิเช่นอบต.เนาะครับแล้วก็กรมพัฒนาที่ดินนะครับได้พามาคนมาศึกษาดูงานเนาะครับปีหนึ่งก็ประมาณ 20-30 ครั้งครับ